เดี๋ยวหน่อยก็จะทำเมนูเย็นนะคะ เป็นเมนูสูตรพื้นฐานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น espresso cappuccino latte americano นะคะ แล้วก็ มอคค่านะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ เราจะรันเมนูกันยาวๆเลยนะคะ นั่นก็คือเดี๋ยวหน่อยก็จะทำเมนูเย็นนะคะ เป็นเมนูสูตรพื้นฐานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น espresso cappuccino latte americano นะคะ แล้วก็มอคค่านะคะเนาะโดยที่หน่อยจะทำทั้งหมดเนี้ยค่ะ ด้วยเครื่อง Cosmo Cube นะคะ แล้วก็เครื่องบดบอนโต OD นะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยมาแนะนำนะคะ ในเรื่องของวัตถุดิบก่อนแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะหน่อยชงนะคะ กาแฟค่ะสูตรแก้ว 16 ออนนะคะ ด้วยกาแฟเบอร์ 5 ค่ะ ตัวนี้นี่เลยจะเป็นอราบิก้า 100% นะคะคั่วเข้มค่ะ แล้วก็นมค่ะที่หน่อยใช้นะคะ วันนี้หน่อยก็ใช้เป็นนมเมจินะคะเนาะโอเคค่ะ ก็มีวัตถุดิบอีก1ตัวนะคะ นั่นก็คือนมผสมค่ะ นมผสมนะคะ หน่อยก็จะใช้เป็น CPBF นะคะทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะไปชงกาแฟนะคะ bucket ของเราค่ะที่ได้ไปก็จะเป็น2อันนะคะ เมื่อไหร่ที่ชงกาแฟเย็นค่ะ หน่อยก็จะใช้กาแฟ2ช็อตนั่นเองค่ะ เราก็จะต้องสลับ bucket นะคะ เดี๋ยวเราไปเมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ espresso เย็นนะคะ หน่อยก็จะกดกาแฟ2ช็อตมาเลย espresso เย็นค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนค่ะ หน่อยจะกดน้ำมาที่ 4 ออนนะคะ แต่ว่าหน่อยจะใช้ตัว 2ช็อตค่ะ กดมาก่อนรอบแรกนะคะ มาเตรียมส่วนผสมค่ะ นมผสมนะคะ 1.5 ออนค่ะ ปึ๊บ เต็มแก้ว เทลงไปค่ะ เทคนิคในการทำให้นมไม่เปื้อนแก้ว หมุนค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำกาแฟครบมา 4 ออนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ากด 2 ครั้งมันจะเกินออนนิดหน่อยค่ะ หน่อยก็จะกดหยุดก่อนนะคะเนาะใส่ลงไปค่ะปึ๊บ แล้วก็คนๆค่ะ นี่เลย เดี๋ยวให้พี่เล็กไปใส่น้ำแข็งค่ะ พี่เล็กอย่าแอบดูดนะ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะปึ๊บ ปิดฝาเสิร์ฟลูกค้าง่ายไหมคะ สูตรแบบง่ายมากนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเมนูต่อไปค่ะ นั่นก็คืออเมริกาโน่เย็นนะคะ แต่หน่อยจะทำแบบสูตรไม่หวานเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นอเมริกาโน่เย็นค่ะ ใช้กาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมค่ะ แต่ดึงน้ำกาแฟออกมา 3 ออนนะคะ กดเหมือนเดิมเลยค่ะเดี๋ยวค่อยมากดเพิ่มเติมนะคะระหว่างนี้ค่ะหน่อยอยากได้เป็นเร็วๆนะคะไปตักน้ำแข็งค่ะรอได้เลยนะคะน้ำแข็งเต็มแก้วปึ๊บ หน่อยก็กดน้ำเพิ่มเติมนะคะมาให้ครบแบบ3อ่อน
สี่น่ากิน
ปึ๊บตัวนี้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเป็นอเมริกาโน่เย็นนะคะ เราจะต้องใส่น้ำค่ะให้ครบ6ออนนะคะตอนนี้เราก็ใส่ไปให้ครบ6ออน
นี่แบบไม่หวานเลย
ใช่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่พี่เล็กเขาเผื่อน้ำแข็งเอาไว้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มน้ำแข็งได้เลยค่ะ
อ่า
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอเมริกาโน่เย็นนะคะแบบไม่หวานเลยค่ะเนาะต่อไปเป็นเมนูคาปูชิโน่ค่ะเดี๋ยวเราทำฟองนมก่อนแล้วกันนี่พี่เล็กหาอุปกรณ์มาให้นะคะเนาะ pitcher ค่ะหน่อยแช่เย็นเอาไว้นะคะตัวนี้จะเป็น pitcher ที่เย็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่นมค่ะนมต้องบอกว่าที่จริงแล้วนมต้องเย็นจัดด้วยนะคะแต่ว่าเราอาศัยให้ pitcher เย็นจัดๆค่ะมาช่วยในเรื่องของอุณหภูมินมนะคะตัวนมค่ะเราก็เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะ ใส่ไปประมาณหนึ่งนะคะแล้วก็ทำการปั่นได้เลยค่ะหน่อยจะใช้เป็นก้านปั่นฟองนมนะคะอลินปุ๊บ นี่เลย แรงมากปุ๊บแล้วเราวางแบบนี้ทำแบบนี้ได้เลยนะวางแล้วก็ปั่น เห็นนมไหมเอ่ยขนาดวางอยู่นมแบบฟองนมขึ้นแบบเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกาแฟนะคะหน่อยจะใช้กาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมค่ะแล้วก็น้ำกาแฟ3ออนนะคะ3ออนเหมือนเดิมนะคะเนาะ cappuccino ค่ะเป็นกาแฟผสมนมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมได้เลยค่ะ นมผสมค่ะจะใช้แค่ 1.5 ออนชอบหวานมากเพิ่มค่ะชอบหวานน้อยลดลงค่ะ ปึ๊บ โอเคค่ะเราได้น้ำกาแฟมาครบ3ออนแล้วนะคะนี่เลย ใส่ลงไปเลย คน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 ให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ฟองนมเลยดีกว่า ปึ๊บตักใส่เลยนี่พอเราไม่ได้น็อกเย็นค่ะหน่อยรู้สึกว่าการเป็นฟองที่มันแบบเหลวค่ะมันไม่ได้เซตตัวเนี่ยมันมีอยู่เยอะนะคะมันก็จะทำให้น้ำนมค่ะไม่เกิดเซตเป็นฟองเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะ cappuccino ใครอยากได้แบบเพิ่มเติมก็ใส่ นมเข้าไปนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนู latte เย็นค่ะ latte เย็นหน่อยจะใช้น้ำกาแฟแค่2ออนนะคะ ลาเต้เย็นน้ำกาแฟ2ออนปั๊บมาเลยนะคะ มาเตรียมส่วนผสมดีกว่าเนาะส่วนผสมของเรานะคะเป็นนมผสมค่ะ 1.5 ออน ตามด้วยนมสดค่ะ 2.5 ออน เทรอไว้เลยค่ะหลังจากนั้นรอน้ำกาแฟ2ออนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้น้ำกาแฟมา2ออนนะคะแค่นี้เนาะ ปึ๊บ เทใส่ลงไปเลยค่ะลาเต้นะคะเป็นกาแฟที่มีนมเยอะนะคะนี่เลยคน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 เสร็จปุ๊บใส่น้ำแข็งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลาเต้เย็นนะคะปิดฝาพร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้น่าจะกินกาแฟไม่ไหวแล้วนะคะ
ณ เวลานี้
ณเวลานี้บ่าย 2ค่ะกินหมดนี่ไม่รอดแล้วอ่ะโอเคค่ะเมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูมอคค่าเย็นค่ะเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะคะเมนูมอคค่าค่ะหน่อยจะใช้กาแฟ2ช็อตเหมือนเดิมนะคะดึงน้ำกาแฟออกมา3ออนค่ะ ปึ๊บน้ำกาแฟ3ออนค่ะ เรามาเตรียมส่วนผสมต่างๆกันนะคะ หน่อยจะใช้ตัวนมผสมค่ะครึ่งออนนะคะหรือว่า15 ml ปึ๊บ เทลงไปเลย หมุนแก้วฟาบขึ้นมาแล้วก็โกโก้ผสมค่ะโกโก้ผสมเดี๋ยวหน่อยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะตัวนี้ค่ะ 1.5 ออนค่ะใครชอบโกโก้เข้มๆนะคะ2ออน3ออนแล้วแต่ชอบนะคะ ปึ๊บเทลงไปเนาะ ปึ๊บนะคะ เราจะต้องมีอะไร top ไหมฟองนมได้ค่ะวิปปิ้งครีมได้นะคะหรือว่าเป็นนมสดเปล่าๆก็ได้ค่ะ หน่อยก็จะ top เป็นนมสดแทนก็แล้วกันนะคะปึ๊บ เทแบบนี้เลย หากว่าใครมีฟองนมค่ะก็หน่อยแนะนำว่าใส่ฟองนมก็สวยเช่นกันนะคะแล้วเราก็จะมีแบบพวก top เป็นผงโกโก้แบบนั้นก็ได้นะคะ อ่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทั้ง 5 เมนูนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนนะคะเนาะก็ทำคล้ายๆกับสูตรตั้งแต่เราทำมาเลยนะคะก็จะเป็นสูตรที่เราใช้นมผสมค่ะแต่ว่าเราอาจจะมีการใช้นมผสมที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะคะแล้วก็ใช้กับเครื่องตัวนี้นะคะใครกำลังมองหาเซ็ตค่ะโปรโมชั่นของเรื่องเครื่องชงนะคะลองทักกันเข้ามาได้ค่ะสอบถามได้ทุกตัวนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเซ็ตก็ได้นะคะอุปกรณ์ต่างๆที่หน่อยใช้ค่ะมันเหมาะสำหรับหน้าร้านกาแฟนะคะก็ คอมเมนต์เข้ามาปรึกษากันได้นะคะ เดี๋ยวหน่อยกับน้องแอดมินจะช่วยตอบกันนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะ หน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะเนาะแล้วก็คลิปนี้นะคะ หน่อยขอตัวไปก่อนค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ